สวัสดีครับ วันพฤหัสที่ ยี่สิบ กรกฎาคม หกหก พบกับผมกิตติพงศ์ที่ปรึกษาของ ไอ วี Global นะครับ ผมมาเชิญชวนให้ทุกคนดูของ Geographic นั้นมีความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้น แน่นอนครับ มันมาจากสงครามยูเครนที่เข้าสู่เดือนที่ สิบแปด แล้ว แต่ปัญหาหนักก็คือตะวันตกและสหรัฐอเมริกาคือนาโต้ยังส่งอาวุธเข้าไป และทำให้ยูเครนที่จะพยายามแย่งชิงพื้นที่คืน โดยไปยิงสะพานไครเมียตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ แล้วที่รัสเซียยึดไปนั้นเมื่อ แปด ปี สิบ ปีที่แล้วนั้น ชัดเจนครับจะก่อสงครามหนักยิ่งขึ้น เพราะเป็นสิ่งที่ปูตินไม่ยอมแน่ถึงสั่งให้กองกำลังทหารโต้ตอบยูเครนและปิดทะเลดำไม่ให้ส่งออกธัญพืช นี่คือความเสี่ยงของโลกทำให้วัตถุดิบต่างๆ ที่จะสูงขึ้นทั้งแม็กแก๊สน้ำมัน โดยเฉพาะธัญพืชทั้งหมดนะครับ แป้งข้าวสาลีข้าวโพดถั่วเหลืองที่ประกอบอาหารนั้นแพงขึ้นแน่นอน สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ จนอย่างต่ำๆจากนี้เป็นต้นไป และในส่วนของช่องแคบเฮอร์มุสที่อิหร่านเป็นผู้ครอบครองอยู่นั้น ก็จะไม่ให้ส่งกองกำลังสินค้าออกมาหรือแม้แต่น้ำทุกน้ำมันแน่นอน ถ้ายังมีปัญหากับอเมริกา ฉะนั้นอเมริกาถึงส่งกองเรือรบเข้าไปในอ่าวเปอร์เซียทั้งหมดอีกรอบหนึ่งแล้ว หลังจากที่ถอยออกมานั้น ชัดเจนครับ เพราะอ้างว่าอิหร่านนั้นเป็นตัวยั่วยุจริงๆ คืออเมริกาทั้งนั้น นี่คือภาพรวมครับ ผมยังยืนยันและใน South China Sea ที่ส่งเข้ามาและการทดสอบซ้อมรบกับญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้ทำให้เกาหลีเหนือก็ต้องยิงขีปนาวุธ missile ทดสอบนิวเคลียร์โต้ตอบไปเรื่อยๆ อาจจะเกิดผิดพลาดขึ้นได้ นั่นคือความเสี่ยงเช่นเดียวกัน นี่คือภาพรวมนะครับ ที่ทุกคน fund manager หรือ hedging fund ทุกคนเฝ้ามองระวังตรงนี้คือ risk geographic แต่ด้วยเม็ดเงินมหาศาลอยู่นั้น ก็เคลื่อนย้ายการลงทุน asset มา overweight ดี เอ็ม ทั้งหมด คือทั้งอินเดียซึ่งเป็นโอกาส opportunity เพราะการเงินต่างๆ sign contract กับอเมริกาในประกอบเรื่องของเครื่องบินรบ เครื่องจักรต่างๆ เข้าไปในอินเดีย และเป็น supply chain semiconductor เทคโนโลยีในอนาคตก็คืออินเดียไซกับอเมริกา เพราะเขาไม่ไว้วางใจจีน เขามีปัญหากับจีนในเรื่องของสินค้ากับอเมริกากับจีน แต่อินเดียก็เอาบทเรียนบทบาทของจีนและของรัสเซีย เขาก็ไม่reserve ทองคำหรือพันธบัตรไว้ที่อเมริกาแน่นอน เพราะถูกแฮ็กถูก sanction ไม่ยอมให้ถอนออกมาอย่างรัสเซียเจอไป สามแสนล้านเหรียญ นี่คือคือภาพรวมนะครับ จะไม่ต้องแปลกใจหรอกครับ นี่คือ globalization ที่เม็ดเงิน asset ยังมาทั้งแถบนี้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น Goldman Sachs เจ พี Morgan Morgan Stanley เอช เอส บี ซี ทุกคน overweight China โดยเฉพาะ Tech Stock นะครับ เพราะจีนนั้นเปิดประเทศเต็มที่ในสมัย สาม ของสีจิ้นผิง เชิญชวนมาลงใน เอ ไอ ในซอฟต์แวร์ทุกอย่างโดยที่ไม่ต้องทำอะไรกัน เพื่อ win-win ของบริษัทเอกชน และปล่อย ผ่อนปลนในเรื่องของ financial banking ฉะนั้นทุกแบงก์ในอเมริกาจึงพุ่งกลับมา opening เปิดที่เมืองจีนที่จะเป็นฐานปล่อยสินเชื่อ ฉะนั้นเพราะว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทใหญ่ๆเหมือนกันยังอยู่ที่ประเทศจีนทั้งนั้น ต่อให้จะย้ายไปอินเดียบ้าง แต่อินเดียก็ต้องใช้เวลาสร้าง infrastructure แม้แต่เวียดนามครับใช้เวลาอีกเป็น สิบ ปีกว่าจะเทียบเท่าจีนได้ แต่โดยภาพรวมเห็นชัดว่าแถบนี้ทั้งหมดของโซน Develop Country ดี เอ็ม ทั้งหมดในแถบเอเชียแปซิฟิกเติบโตแกร่งทุกคนโถมเข้ามาลงทุน แม้แต่ใน Southeast Asia คือไทย ฟิลิปปินส์ อินโด มาเลเวียดนาม สิงคโปร์ นี่คือภาพรวมครับ Asset Allocation กำลังมาอย่างหนักหน่วงแน่ เพราะเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยเป็นครั้งสุดท้ายในเดือนนี้ และไม่น่าจะมีสัญญาณดี เพราะได้เกิด Recession เกิดขึ้นแล้วเรียบร้อย จะต้อง cut rate ลงในต้นปีหน้า เป็นอย่างเร็วที่สุดคือเดือน มีนา หรืออย่างช้าก็คือเดือนพฤษภา นี่คือภาพรวมครับ เชิญชวนนะครับ ฉันทุกคนกองทุนต่างๆ hedge fund โดดเข้า เอ ไอ ชิป Semiconductor ทั้งนั้นในตลาดของนิวยอร์ก แต่โดยภาพรวมทุกคนกำลัง underweight ที่นิวยอร์กแล้วไหลกลับเข้ามาใน Emerging Market โดยเฉพาะ overweight อินเดีย ฮ่องกง จีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ แล้วก็ไต้หวัน และ Southeast Asia ทั้งหมด เลือกลงทุน weight คือ banking เพราะ earning seasonal กำลังประกาศ earning bank jump ขึ้นแน่นอนครับ นี่คือทดสอบ แล้วก็กลุ่มของ Tech เอ ไอ ทั้งหมดที่มีความต้องการสูงมากใน ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้า ก็จะจำขึ้นอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกัน นี่คือภาพรวมและการย้ายเคลื่อนย้ายมาลงทุนอย่าง เอช พี ย้ายมาลงทุนในเม็กซิโก ในเวียดนามและก็ประเทศไทย คือทั้ง พี ซี board ผลิตในเครื่องคอมพิวเตอร์ทั้งหมด และ mobile ทุกอย่าง weight ให้ดีนะครับ กลับมาดูครับเมืองไทย politics นั้นจบไปแล้วสำหรับพรรคก้าวไกลคือคุณพิธาถูกตัดสิทธิ์แน่ในอีก สี่ เดือนข้างหน้าที่ศาลรัฐธรรมนูญจะ แถลงออกมา และก็คงถูกเว็บไปประมาณ สิบ ปีเช่นเดียวกันด้วย เจ็ดต่อสอง เหมือนเดิมหรือไม่ในครั้งนี้ที่สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เรามาดูข้อแก้ต่าง แต่โดยภาพรวมนะครับ เพราะทุกคนที่จะเล่นการเมืองกฎหมายมันมีอยู่แล้วครับ ห้ามถือหุ้นสื่อแม้แต่หุ้นเดียว ก็จะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง สิบ ปีถึง ยี่สิบ ปี แล้วแต่ข้อกฎหมายและศาลที่จะเป็นตัดสินทั้งศาลอาญาและศาลรัฐธรรมนูญ นี่คือภาพรวมนะครับสำหรับการเมืองไทย และข้อกฎหมายนั้นคือมีบทเฉพาะกาลในการโหวตมี สองพันห้าร้อยหกสิบ และ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ประกาศใช้และมีการเลือกตั้ง หกสิบสอง มันก็คือประชาธิปไตย เห็นชัดเจนว่าบทเฉพาะกาลจะหมดใน กลางปีหน้าคือเดือนพฤษภา สองห้าหกเจ็ด ฉันไม่ต้องไปแปลกใจแล้วครับ อยู่ในแวดวงของตลอดชีวิตที่เราอยู่เมืองไทยนั้น การเมืองเราก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ผลประโยชน์ลงตัวก็คือร่วมรัฐบาลกัน จบสิ้น นี่คือภาพรวมนะครับ ฉะนั้นผมเชิญชวนพอร์ตครับ Private Wealth Private Fund มาเยอะมากนะครับ Medium to Long Term Fund เป็นจังหวะแล้วครับ ใครจะว่าไงแต่ผมว่าเป็นจังหวะ เก็บสะสมหุ้นที่ทางการการเมืองกำลังขลุกขลิกในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้า น่าจะมีบทสรุป วันที่ ยี่สิบเจ็ด อาทิตย์หน้าอาจจะไม่มี แล้วไปดูต้นสิงหาที่จะโหวตครั้งต่อไปน่าจะมี เพราะเมื่อไหร่ที่ยังเป็นแปดพรรคและมีก้าวไกล สวเขาก็จะไม่โหวตให้พรรครัฐบาลเดิมปัจจุบันก็จะไม่โหวตให้ เพราะเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองหรืออะไรก็แล้วแต่ นี่คือภาพรวมครับ แต่มาดูตรงนี้ให้ดีครับ ผมเชื่อว่ามีการเปลี่ยนขั้วแน่ และจะได้ประโยชน์ คือสินเชื่อ banking จะเติบโตแกร่ง และอุตสาหกรรมที่จะเติบโตต่อเนื่องก็คือพลังงานลมพลังงานแสงอาทิตย์ครับ เกา จี พี เอส ซี บี กรีม และอุตสาหกรรม อี วี ที่จะเติบโตไหลเข้ามาในโซนประเทศไทย โดยเฉพาะ อี อี ซี เยอะมากครับ ในแถบ ตรงนี้ทั้งหมดที่จะได้นะครับ ก็คือวากับอมตะก็จะได้ในนิคมอุตสาหกรรม โดยเฉพาะผมเชื่อว่าวาเนี่ยจะเติบโตได้โดดเด่นพอสมควรนะครับ สี่บาทห้าสิบ อย่างนี้น่าจะโอกาสจำได้ถึง หกเจ็ด บาทในสิ้นปีนี้ก่อน แล้วค่อยดูปีหน้า เพราะจะเห็นเงินทุนเคลื่อนย้ายมาลงทุนเยอะมาก โดยเฉพาะ sector อุตสาหกรรม อี วี แล้วก็ supply chain เทคโนโลยี เอ ไอ ชิป เซมิคอนดักเตอร์ทั้งหลาย ก็คือ Delta Hana Qualcomm เค ซี อี แล้วก็บริษัทเล็กลงไป นี่คือภาพรวมครับ เก็บสะสมหุ้นเถอะครับ อย่าไปสนใจเรื่องการเมือง สนใจมากแล้วอาจจะป่วยได้ ละไปแล้วมาเรื่องการลงทุนให้ดี เติบโตแกร่งแน่นอน โอกาสทดสอบในไตรมาสสามนี้ น่าจะขึ้นมาทดสอบที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ จุด และในดูไตรมาสสี่ที่ทุกคนเคลื่อนย้ายเข้ามาลงทุนใน Emerging Market แถบนี้ทั้งหมด ทั้ง อี เอ็ม ทั้ง ดี เอ็ม ได้ประโยชน์ทั้งคู่ โดยเฉพาะประเทศไทยผมเชื่อว่าได้แน่ๆ เพราะการเมืองมันจบสิ้นรัฐบาลบริหารประเทศตั้งแต่เดือนสิงหาเป็นต้นไปกลาง ต้นไปแล้วถึงปลายเดือนสิงหาจบ ทุกอย่างจะทุ่มงบประมาณกระตุ้นเศรษฐกิจกลุ่ม banking ได้ กลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆก็จะได้ และกลุ่ม Domestic คือ Tourism ก็จะเข้ามาอย่างมหาศาลเช่นเดียวกัน เลือกการลงทุนครับ หนึ่งพันเจ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ จุด ทดสอบในสิ้นปีนี้โอกาสค่อนข้างสูงแล้วล่ะครับ สวัสดีครับ